ขยะใต้พรมในสมาคมฟุตบอลที่ผมเชื่อว่าวันนี้ยังไม่จบและจะมีดราม่าต่อไป เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ก้อนใหญ่มหาศาล
แป้งแค่ขอความเห็นใจ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคแป้ง แต่แป้งต้องมารับทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีครับ พบกับรายการ Clearปม ในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามากันเรื่องกีฬายอดนิยมของคนทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะคนไทย แต่มาโฟกัสเรื่องของสมาคมฟุตบอลนะแห่งประเทศไทย เพราะว่าเกิดดราม่าขึ้นระหว่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คนปัจจุบันกับอดีตนายกที่ชื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ เนื่องจากว่าต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา มาดามแป้งได้มาแถลงทั้งน้ำตานะครับ ที่สมาคมฟุตบอลถูกศาลพิพากษาให้จ่ายค่าเสียหายให้กับบริษัทสยามสปอร์ต 360 ล้านบาท ซึ่งเป็นภาระที่ยุคมาดามแป้งต้องมาเรียกว่า เช็ด ขี้เช็ดเยี่ยวกันเลยนะ ถ้าภาษาชาวบ้านนะกับการกระทำของสมาคมฟุตบอล ในอดีตนะครับ ก็เลย มีการแถลงออกมาแล้วก็มีการโยนความผิดให้กับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงจำได้ไหมครับ ตอนที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงจะพ้นตำแหน่งนะครับ แล้วก็พ้นตำแหน่งในปี 2567 ออกมาพูดแบบเป็นพระเอกเลย ตอนนั้นนะครับว่าบอกว่าไปอิจฉาคนที่จะเข้ามาเป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ นั่นคือมาดามแป้งนะครับ ที่เข้ามาแล้วมีพร้อมเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แทบไม่ต้องสร้างอะไรเลย บอกงั้นนะครับ ตอนที่ บิ๊กอ๊อดสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเป็นนายกเขาบอกว่าเขาเข้ามามีแค่กุญแจดอกเดียว อันนั้นไปว่าบางยีนะวรวีมกุดีนะมีกุญแจดอกเดียวใช้เปิดเข้าสมาคม แล้วก็ พูดแบบน้อยอกใจเราคนเราวาสนามันไม่เท่ากันวาสนาน้อยต้องมาสร้างให้กับคนใหม่นะแต่สุดท้ายพอมันมีเรื่องนี้ปั๊บมาดามแป้งก็สวนด้วยดราม่าเหมือนกัน มาดามแป้งไปบอกว่าเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งมีเงินสดจริง27 ล้าน แต่มีหนี้อยู่ราว155 ล้านบาท โอ้โห และต้องจ่ายคืนทยอยจ่ายคืนในอีก10 ปีนะก็แฉกันไปกันมา แต่ล่าสุดเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่ามีการแถลงออกมาแล้วนะครับโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำพันธ์นะครับหลังจากที่แพ้คดีแล้วก็เป็นดราม่าทั้งน้ำตาเลยนะครับ ว่าสถานะของสมาคมเงินเหลืออยู่27ล้านบาทหนี้สินประมาณ332ล้านนะครับแล้วก็มีเงินกู้จากฟีฟ่าอีก155ล้านบาทนะครับหนี้จากคดี360ล้านดอกเบี้ยอีก200ล้านนะครับนี่คือสิ่งที่มาดามแป้งมาแถลงแล้วก็ปาดน้ำตาใช้ทิชชู่นะครับ มาดามแป้งบอกว่าไม่ดราม่าแต่ไปดูว่าดราม่าหรือไม่ดราม่าไป ดูคลิปที่มาดามแป้งแถลงครับ
ในศาลฎีกาคำพิพากษา 6 มีนาคม ให้สมาคมจ่ายค่าเสียหายให้แก่สยามสปอร์ต 360 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยนับถัดจากวันฟ้อง ส่วนอันนี้แป้งคิดว่าทุกคนอยากฟัง จำเลยที่ 2 ถึง 19 หมายถึงท่านอดีตนายกสมาคม และอดีตสภากรรมการ ไม่ต้องรับผิดชอบการเงินเป็นการส่วนตัว 360 ล้านบวกดอกเบี้ย กลายเป็นหนี้สินของสมาคมที่จะต้องรีบชำระ แต่อย่างไรก็ตาม แป้ง และ ฝ่ายกฎหมายเราได้ศึกษาอย่างเด่นชัดแล้วว่า วันนี้แป้งได้ตัดสินใจแล้ว ในฐานะที่แป้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ว่าแป้ง จะนำเรื่องนี้ เข้าสู่การประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วน เพื่อขอความเห็นชอบ ในการฟ้องไล่เบี้ย ตามมาตรา 76 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แก่จำเลยที่ 2 คืออดีตท่านนายกสมาคม และสภากรรมการในยุคนั้น สิ่งที่แป้งเจอเนี่ย แป้งทำเต็มที่ในฐานะผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของเอเชีย เข้ามาไม่มีอะไรเลยมีแต่นี่แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอล และสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคแป้งแต่แป้งต้องมารับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับก็อย่างที่บอกนะฮะและที่คลิปที่เราได้ดูนะครับมี4ประเด็น คุณสมยศเลิกสัญญากับสยามสปอร์ตใช้ให้สิทธินั้นกับบริษัทแพนบีนะครับแพนบีของคุณบีนี่แหละคุณแป้งบอกว่าจะไปเจรจากับแพนบีให้ลดสิทธิประโยชน์ลงมาให้กับสมาคมเพื่อเอาเงินที่ สิทธิประโยชน์ลดมาแล้วสมาคมไปทำอย่างอื่นเนี่ยเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ แล้วเข้ามาพร้อมกับการที่จะต้องแก้ไขปัญหา ที่เงินเหลือแค่27ล้านบาทแต่มีหนี้สินระยะยาวอีก10ปีนะครับและก็เห็นดราม่า ไปนะฮะจับเราดูสภาพอารมณ์และความรู้สึกตอนแถลงที่คลิปที่บอกเนี่ยมีการหลั่งน้ำตาระหว่างการแถลงข่าวขอแสดงความเสียใจที่ต้องมารับผิดชอบปัญหาทั้งที่ไม่ได้เกิดในยุคของตัวคุณแป้งเองและขอกำลังใจจากแฟนฟุตบอลและสื่อมวลชนให้ช่วยเป็นกำลังใจ ซึ่ง ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของดราม่าอย่างเดียวแต่เป็นการแถลงกดดันด้วยนะครับเพราะให้เห็นว่าที่กดดันเนี่ยครับว่าจะให้แบบคุณลวิโหลทองเจ้าของสยามสปอร์ตนะครับเห็นใจที่จะลด หนี้จากคำพิพากษาให้แพนบี เห็นใจที่จะต้องเอาลดสิทธิประโยชน์เพื่อจะไปหาประโยชน์เพิ่มเติมมาให้สมาคมทีนี้ปมปัญหาเรื่องสิทธิประโยชน์กับแพนบีมีอะไรสัญญาเดิมนะครับในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่ทำผูกมัดกันแพนบีไว้ถึงปี 2571 นะฮะอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยสัญญาดังกล่าวมีข้อผูกมัดระยะยาวและมีผลประโยชน์ที่ไม่เอื้อต่อสมาคมนะฮะการดำเนินการของมาดามแป้งนี่ครับจะไปเจรจาปรับสัญญาใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงในลักษณะที่เกี่ยว ได้เดียวที่เดียวเกิดขึ้นกับสยามสปอร์ตไม่ให้มีการฟ้องร้องนะปรับเงื่อนไขให้สมาคมได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นลดรายได้ของแผน B จากสัญญาเดิมดึงสิทธิบางอย่างที่เคยให้กับแผน B กลับมาเป็นของสมาคมนะฮะแล้วก็การซื้อคืนลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับก็สามารถซื้อคืนลิขสิทธิ์ถ่ายทอดจากต่างประเทศกลับมาอยู่ภายใต้การบริหารของสมาคมไม่ให้แผน B อย่างเดียวนะครับและสิ่งอันนี้ที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่โดนใจคนแฟนบอลและคนทั่วไปว่าทำไมสมาคมฟุตบอลในยุคคุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงไปขาย Data Analysis ให้กับบริษัท คู่แข่งที่อยู่มาเลเซียด้วยซ้ำนะ Data Analysis เนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับเว็บการพนัน ทำไมเว็บการพนันสนใจนะ ตอนที่ผมฟังแถลงข่าวของบังยีวรบีมกุดีเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเอาไว้วิเคราะห์ว่าแผนการเล่นผู้เล่นที่จะลงสนามและนำไปสู่การ สั่งให้ล้มบอลได้ ผลประโยชน์นั้นอันที่หนึ่งนะแต่อันที่สองที่ไม่มีใครพูดเนี่ยนั่นคือ Data Analysis ที่คนเข้าดู การแข่งขันฟุตบอลแต่ละแมตช์เนี่ย ถ้ามันมี Data Analysis ว่าคนเข้าไปคนเดิมๆเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนชอบฟุตบอลและชอบการพนัน เว็บพนันก็จะฟีดเข้าไปเลยว่าเอ้ยมีการพนันคู่นี้คู่นี้คู่นี้ปริมาณการพนันได้มากขึ้น ถามว่าเว็บการพนันได้อะไรได้ค่าน้ำได้ค่าน้ำคนที่อยู่ในระบบการพนันฟุตบอลและพนันทั้งหลายเนี่ยเช่นแบบแทง10จ่าย9แทง10จ่าย8เขาเรียกค่าน้ำทีนี้คดีเราย้อนหลังมาดูคดีที่สมาคมฟุตบอลมีกับสยามสปอร์ตนะครับตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2559 เนี่ยสมัยคุณวรวีมะกุดีทำสัญญาให้สยามสปอร์ตเนี่ยบริหารสิทธิประโยชน์จนถึงปี 2565 ในปี 2559 เนี่ยครับในยุคของคุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ย ยกเลิกเพราะว่าบอกว่านี่เป็นสัญญาฝ่ายเดียวทำให้ มีการฟ้องร้องทำให้สมาคมเสียโอกาสและ เอาสัญญานั้นไปให้กับบริษัทแพนบีนะทำให้สยามสปอร์ตเนี่ยเขาฟ้องร้องต่อศาลเนี่ยฟ้อง3ศาลศาลชั้นต้นพิพากษาให้สมาคมจ่าย50ล้านบาททางสยามสปอร์ตอุทธรณ์ทั้งสองฝั่งนะฮะศาลอุทธรณ์พิพากษาไปอีกในปี 2564 นะครับให้ สมาคมฟุตบอลจ่ายกับสยามสปอร์ตเนี่ย450 ล้านนะครับพอถึงวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาที่ความแตกเนี่ยศาลฎีกาพิพากษาให้ สมาคมฟุตบอลจ่ายให้สยามสปอร์ตเนี่ย360 ล้านถ้ารวมดอกเบี้ยอีกก็ประมาณ560 ล้านบาทนะครับวันที่ 11 มีนามาดามแป้งเลยแถลงเอาขยะใต้พรมสมาคมฟุตบอลมาเปิดกันทีนี้เนี่ยต้องชดใช้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทั้งหมดทั้ง เงินชดเชยพร้อมดอกเบี้ยนะครับก็ราว560 ล้านทีนี้จะไปเจรจายังไงใครจะยอมลดในคำพิพากษาคือคู่ความอาจจะยอมลดได้นะแต่ขอความเห็นใจผมว่าสยามสปอร์ตอย่างมากเขาไม่เก็บดอกเบี้ยอย่างมากนะ เขาไม่เก็บดอกเบี้ยแต่360 ล้านต้องจ่ายเรามาดูนะแนวทางแก้ไขที่บอกว่าที่มาดาม แป้งนะครับไปประกาศเนี่ยคือจะฟ้องไล่เบี้ยอดีตนายกสมาคมฟุตบอลและกรรมการชุดเก่านั่นคือชุดของพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงหรือบิ๊กอ๊อดเนี่ยครับและเจรจากับสยามสปอร์ตเพื่อหาแนวทางออกร่วมกันว่าจะลดค่าเสียหายได้ไหมรวมทั้งจะไปเจรจากับแพลนบีบอกว่าลดสิทธิประโยชน์เพื่อจะหาช่องทางเพิ่มหารายได้เพิ่มของสมาคมฟุตบอลนะครับ แต่ หลังจากที่มาดามแป้งแถลง บิ๊กอ๊อดก็ แก้โต้ข้อกล่าวหานะฮะบอกว่าไม่กังวลการถูกฟ้องไล่เบี้ยนะและยืนยันว่าการยกเลิกสัญญาไม่ใช่เรื่องการยกเลิกลิขสิทธิ์เป็นการยกเลิกสยามสปอร์ตในการดูแลสิทธิประโยชน์เดิมนะครับ สุดท้ายจะบอกว่าเลิกไม่ผิดไม่ได้นะเพราะศาลพิพากษาแล้วว่าคุณต้องผิดคุณถึงต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับการที่ทรูซื้อลิขสิทธิ์ยังจ่ายเงินให้สมาคมปกติค่าทนาย30 ล้านเป็นไปตามปกติที่สมาคมต้องจ่ายเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมูลค่าของเงินที่ อะไรเงินในคดีนะครับที่ต้องจ่ายนะครับการขาย Data Analysis เนี่ยบิ๊กอ๊อดบอกว่าไม่ใช่การขายข้อมูลลับของสมาคม และก็ยังได้เงินในส่วนนี้อยู่นะครับแต่เขาที่ผมบอกนะฮะมันไปทำให้ บางทีบอกว่ามันทำให้เกิดการล้มบอลได้และที่ผมบอกที่2เว็บพนัน feed Data ไปถึงคนดูเลยนะครับขณะที่เงินกู้จากฟีฟ่า150 ล้านบิ๊กอ๊อดบอกว่าเป็นโครงการความช่วยเหลือช่วงโควิด -19 นะครับนำมาให้สมาคมบริหารไม่ได้นำเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ และทีนี้ไปดูฮะหลายคนก็ถามว่าทำไมยกเลิกสัญญาสยามสปอร์ตและไปให้แพนบีก็ไปพบว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กอ๊อดสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกับแพนบีผู้บริหารแพนบีและแพนบีนะครับในปี 2557 ตอนที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเป็นผบ.ตร.ได้ทำสัญญาหรือ MOU ให้กับแพนบีใช้สื่อดิจิตอลบิลบอร์ดนะครับที่เผยแพร่ข่าวสารของตำรวจและการจราจรเราจะเห็นทุกสี่แยกในกทม.และทุกป้อมตำรวจนะมีจอ LED นั่นคือของแพนบีนะ โดยใช้สิทธิ์ของตำรวจนะครับหลังเข้าดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแพนบีก็ได้สิทธิ์ในการที่จะดูแลผลประโยชน์ของสมาคมแทนสยามสปอร์ต นั่นไปดูเองนะเห็นไหม ความสัมพันธ์มันไม่ได้เพิ่งมามันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นตำรวจ นะครับคนเลยสงสัยว่าอันเนี้ย สัญญามันเดินอยู่ดีแต่ทำไมยกเลิกสัญญาจนทำให้สมาคมแพ้คดี อันนี้ต้องไปสืบต่อนะฮะว่าตกลงเนี่ย อันนี้เป็นการเข้าข่ายความไม่โปร่งใสอะไรหรือไม่นะครับสมาคมฟุตบอลกับแพนบีทำอะไรกันนะครับแพนบีเป็นผู้รับสัมปทานบริหารสิทธิให้สมาคมฟุตบอลไทยในระหว่างปี 2017 ถึง 2020 นะครับและปี 2021 ถึง 2028 ซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันผิดปกติตรงที่อันหลังเนี่ย 201 ถึง 2028 เนี่ยมัน 8 ปีนะ มัน 8 ปีนะปกติเขาทำสัญญาไม่เกิน 4 ปีแต่ทำไมอันนี้ทำ 8 ปี 2 สมัยติดต่อเลยถ้าได้ตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2028 เนี่ยแปลว่าได้ 12 ปีนะ ปี 2567 แพนบีได้แบบส่วนได้จ่ายได้ส่วนแบ่งจากรายได้จากการบริหารลิขสิทธิ์ให้กับสมาคมฟุตบอลเนี่ย250 ล้านบาท จากรายได้ทั้งหมดที่ได้ 1,200 ล้านเนี่ยแพนบีได้ไป 250 ล้านนะครับมีต้นทุนสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ 200 ล้านเท่ากับแพนบีมีกำไรก่อนหักภาษีปีละ 50 ล้านนะครับในการบริหารสมาคมคิดเป็นสัดส่วน 4% ของกำไรแพนบีแปลว่าไปเติมรายได้แพนบีหุ้นก็ขึ้นไงส่วนเนี้ยที่บอกเมื่อกี้บางยีเขาออกมากระหน่ำซ้ำเติมไปอีกนะกระหน่ำซ้ำเติมบิ๊กอ๊อดบอกว่า Data Analysis ที่บอกกันเนี่ยเป็นประเด็นที่มีข่าวความ เกี่ยวข้องกับการขายข้อมูลให้การพนันนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยที่สโมสรได้รับอาจจะเป็นความลับนำไปสู่การต่อรองราคาการพนันและนำไปสู่การกำหนดเกมที่ผมบอกคือล้มบอล การ รู้ว่าจะมีผู้ตัดสินคนไหนมีการจ่ายผลประโยชน์ให้ผู้ตัดสิน หรือว่าการรู้ว่า ฟุตบอลเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาชมอะไรต่างๆฟีดเรื่องการพนันไปเลยนะครับ ฟุตบอลของไทยเนี่ยเลยเสื่อมความนิยมลงมาเพราะขาดความโปร่งใสแฟนบอลจะรู้สึกว่าการดูฟุตบอลไม่มีประโยชน์เพราะเกม ผลของเกมถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับนั่นก็คือขยะใต้พรมในสมาคมฟุตบอลที่ผมเชื่อว่าวันนี้ยังไม่จบและจะมีดราม่าต่อไปเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ก้อนใหญ่มหาศาล และอย่าลืมนะครับตอนที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มมะม่วงออกจากผบ.ตร.เนี่ยมันมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเรื่องของบอสอยู่วิทยาจำได้ไหมฮะ อันนั้น เรียกว่าจากอะไร ทำให้คดีมันเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งมีการสอบมีการร้องต่อปปช.และเรื่องอยู่ในศาล และพอออกจากนายกสมาคมฟุตบอลก็มีเรื่องนี้เข้ามา เรื่องแพ้ คดีกับบริษัทสยามสปอร์ตและผูกพันกับการโอนสิทธิเดิมนะครับยกเลิกสิทธิสยามสปอร์ตและไปให้แพลนบีมันก็เป็นเรื่องที่ชวนตรวจสอบอย่างยิ่งนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ